สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำลอดช่องเส้นด้องแด้ง สูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องบีบ ได้ตัวลอดช่องอร่อยเหนียวนุ่มเลยนะคะ และมีวิธีทำน้ำกะทิแบบอร่อยเข้มข้น อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของใบเตยหั่นชิ้น และน้ำสะอาด โดยกวางจะเอาใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด และปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วเอาเทกรองผ่านกระชอนไว้ค่ะ จากนั้นจะเตรียมในส่วนของน้ำใบเตย และแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่กระทะที่จะใช้กวนนะคะ ตามด้วยน้ำใบเตยใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ คนๆให้แป้งละลายเลยนะคะ พอแป้งละลายหมดไม่เป็นเม็ดแล้ว กวางจะใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วยกขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ กวางจะใช้ไฟอ่อนคนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนๆมาสักพักแล้วแป้งเขาจะค่อยๆจับก้อนค่ะ พอจับก้อนดีไม่มีน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสักหน่อยก่อนนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน และน้ำใบเตยค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งมัน คนผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ และเอาแป้งที่พักไว้อุ่นจนจับได้แล้วเอามาใส่เลยค่ะ นวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ และค่อยๆใส่น้ำใบเตยลงไป นวดนวดให้เข้ากันเลยค่ะ เติมน้ำใบเตยอีกหน่อย และนวดนวดให้เข้ากันเลยค่ะ พอได้เนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ก็จะใช้แผ่นฟิล์มปิดคลุมผักเอาไว้ก่อนนะคะ ระหว่างนี้มาทำตัวน้ำกะทิกันค่ะ โดยใช้น้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว เนื้อมะพร้าวอ่อน เกลือป่น และใบเตยค่ะ โดยเอาน้ำกะทิเทใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมอีกหน่อยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดจะได้น้ำกะทิสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เคี่ยวมาสักพักพอน้ำกะทิเริ่มเดือดปุบๆแบบนี้แล้วนะคะ กวางจะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันอีกสักหน่อยนะคะ พอกะทิเริ่มร้อนเดือดอีกครั้งก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ มาทำในส่วนของแป้งที่เราพักไว้ค่ะ กวางจะใช้เป็นถุงแกงแบบนี้ ตักแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ และจะตัดตูดถุงออกอีกสักหน่อยค่ะ จะบีบได้แบบนี้เลยนะคะ และจะตั้งน้ำต้มให้เดือดค่ะ ช้อนใบเตยออกทิ้ง และจะเบาไฟแต่ยังให้น้ำเดือดอยู่นะคะ เอาแป้งใบเตยที่เตรียมไว้มาบีบใส่ลงไปเลยค่ะ บีบเส้นสั้นยาวได้ตามที่ต้องการเลย ถ้าตัวขนมสุกแล้วเขาจะลอยๆขึ้นมาเองนะคะ พอขนมลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ ก่อนจะปล่อยต้มไว้แบบนี้อีกสามนาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วช้อนขึ้นได้เลยค่ะ และเอาใส่น็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ ได้ตัวเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เอาขึ้นพักไว้เลยค่ะ น้ำกะทิเย็นแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตัวลอดช่องเส้นด้องแดงเขาจะเหนียวนุ่มไม่ขาดเละง่ายด้วยนะคะ น้ำกะทิตักราดได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งอีกหน่อย อืม น่ากิน หอมหวานอร่อยชื่นใจเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย